พาคุณผู้ชมไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กันบ้างนะคะ คุณผู้ชมช่วงนี้เนี่ยถ้าไปเที่ยวขึ้นไปบนเขาใหญ่อย่างเช่นไปลานกลางเต็นท์ปุ๊บก็จะมีเจ้าหน้าที่ค่ะใส่มาสคอตข้างบนก็จะเป็นช้างบ้าง
ค่ะ
เป็นกระทิงบ้างเป็นน้องกวางบ้าง
อืม
เดินถือถุงขยะ
ค่ะ
ไปหาคุณผู้ชมตามเต็นท์อันนี้ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าเขาร่วมกันรณรงค์ให้นักท่องเที่ยว
อา
ช่วยกันเก็บขยะลงมาจากอุทยานด้วยนะคะเพื่อที่จะรักษาสภาพแวดล้อม
ค่ะ
และคงความสวยงามให้กับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ นี่ก็คือที่บริเวณลานกลางเต็นท์ลำตะคองที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ นายอดิศักดิ์ภูสิทธิ์วงศานุยุทธหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ร่วมกันกับจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ชมรมฮักเขาใหญ่ ร้อยตำรวจโทศักดิ์บุญสิทธิ์ รองสารวัตรตำรวจท่องเที่ยวนครราชสีมา สมาคมท่องเที่ยวเขาใหญ่ รวมไปถึงเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ พากันแต่งชุดมาสคอตนะคะ ก็จะมีคนหนึ่งพี่ๆ สองสามคนเนี่ยก็จะใส่ชุดมาสคอตแบบนี้ไม่ใช่เป็นชุดสิ ใส่หมวกมาสคอต
อา
อ่า มีช้างมีกระทิง
ใช่ค่ะ
มีกวางค่ะ แล้วก็ช่วยกันเดินถือถุงขยะไปหานักท่องเที่ยวตามเต็นท์ต่างๆค่ะ ร่วมกันรณรงค์รักสิ่งแวดล้อม ในโครงการขยะคืนถิ่น สร้างจิตสำนึกรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม ธรรมชาติและสัตว์ป่า ในพื้นที่อุทยาน ในช่วงเทศกาลเที่ยวปีใหม่แบบนี้ค่ะ
อืม เด็กๆเห็นน่าจะชอบนะคะ
อ่า
กิจกรรมการรณรงค์ครั้งนี้นะคะ เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวที่มานอนกางเต็นท์สัมผัสกับลมหนาวจำนวนมากค่ะ ได้มา อ่า มีการนำมัสคอตสัตว์ป่าอย่างที่เห็นนะคะ เป็นมัสคอตเป็นหัวนะคะสัตว์ต่างๆนี่นะคะ
อ่า ค่ะ
ช้างกระทิงนกเงือกนะคะ ก็เอามาสร้างสีสันรณรงค์ให้นักท่องเที่ยวสนใจ
อ่า
แล้วก็มีการแจกถุงใส่ขยะให้กับนักท่องเที่ยวที่มานอนกางเต็นท์นำขยะทุกชิ้นนะคะ ไม่ว่าจะเอาอะไรขึ้นไปนะคะ ต้องนำกลับไปด้วยนะคะ ลงจากอุทยานทั้งหมดเลย ซึ่งนำถุงขยะไปแสดงก่อนกลับก็จะได้รับของที่ระลึก แล้วก็นำถุงขยะเนี่ยกลับเอาไปทิ้งที่บ้าน หรือว่าเป็นพื้นที่อื่นที่ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ก็ช่วยกันปลูกจิตสำนึกให้กับทุกๆคน บ้านเมืองเราจะได้สะอาดน่าอยู่น่าท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งทางด้านอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ ก็ฝากมาเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่มานอนกางเต็นท์นะคะ ขอให้ท่านช่วยดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติกันด้วยค่ะ ขณะที่ในทุกๆปีนะคะ ในช่วงฤดูการท่องเที่ยววันหยุดยาว บรรยากาศหนาวๆแบบนี้ก็มักจะมีนักท่องเที่ยวมานอนกางเต็นท์สัมผัสธรรมชาติกันเป็นจำนวนมาก แต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือขยะเนี่ยแหละค่ะ ที่มันล้นอุทยาน
ค่ะ
ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมธรรมชาติและสัตว์ป่าในอุทยานด้วย ดังนั้นโครงการนี้ก็เลยต้องมาขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะคะ ช่วยกันสร้างจิตสำนึกให้นักท่องเที่ยวช่วยกันเมื่อมาเที่ยวแล้วก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาผืนป่ามรดกโลกด้วยค่ะ ซึ่งในปีหน้าในวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม มกราคม สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ จะจัดงาน หกสิบ ปีอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ มรดกไทย มรดกโลก ก็เลยจะต้องจัดกิจกรรมปลูกฝังจิตสำนึกให้กับนักท่องเที่ยว ช่วยกันอนุรักษ์รักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ ถือขยะขึ้นไปได้ก็ต้องถือกลับลงมาได้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ